สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวต่างชาติ หลังประเทศไทยยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวเนื่องจากสามารถควบคุมไวรัสได้แล้ว หัวข้อข่าว ประเทศไทยคือประเทศแรกของโลกที่พบผู้ป่วยโคโรนาไวรัสนอกประเทศจีน นี่คือวิธีการที่พวกเขาใช้หลีกเลี่ยงภัยพิบัตินี้ สำนักข่าว ABC รายงานว่า แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกที่ได้รับการยืนยันว่ามีผู้ป่วยโควิด-19 นอกประเทศจีน และประเทศไทยก็สามารถจัดการกับจำนวนผู้ติดเชื้อไม่ให้เพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างดี โดยมียอดผู้ติดเชื้อเพียง 3,000 กว่าคนเท่านั้น ประเทศไทยกำลังกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด-19 และสิ่งที่ทำให้น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือว่า ประเทศไทยคือประเทศแรกนอกประเทศจีน ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในเดือนมกราคม ในช่วงเวลานั้นมีการคาดการณ์กันว่าการแพร่ระบาดของไวรัสจะมีความรุนแรงและทำลายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ประเทศไทยรวมไปถึงลาว กัมพูชา เมียนมา และเวียดนาม กลับมีผู้ติดเชื้อเพียงจำนวนน้อย ทั้งๆที่จำนวนประชากรหนาแน่น และมีเที่ยวบินตรงจากประเทศจีน นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์ รองอธิบดีกรมควบคุมโรค และเป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับโคโรนาไวรัสในประเทศไทย กล่าวว่า ประเทศไทยได้รับการพิจารณาว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศจีน พวกเรารู้ว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เดินทางมาจากประเทศจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมณฑลเหอเป่ย ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของการแพร่ระบาด พวกเขาคิดว่าพวกเราเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากจากมณฑลเหอเป่ยเดินทางมาอย่างประเทศไทย นายแพทย์ธนรักษ์กล่าวกับ ABC เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ชาวต่างชาติจากเพจ ABC Australia จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ผมทำงานและอาศัยอยู่ในประเทศลาวและประเทศไทย กับภรรยาและลูกอ่อน ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคซาร์ส เช่นเดียวกับการได้รู้จักการแพร่กระจายของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ที่มีอยู่ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือรายงานที่น่าเชื่อถือ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นเรื่องที่น่าประทับใจ และแสดงให้เห็นว่าการบริหารจัดการที่ดีในประเทศที่ยากจนกว่า สามารถทำอะไรได้บ้าง แน่นอนว่าคนไทยเป็นคนที่รักสงบและเชื่อฟัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ใช่เลย ผมได้ไปเที่ยวประเทศไทยในช่วงที่เริ่มแพร่ระบาด จนกลับมาที่ประเทศออสเตรเลีย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วอย่างกับสีขาวและสีดำ ออสเตรเลียไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้อย่างจริงจังตั้งแต่แรก ไม่มีการเฝ้าระวังอะไรเลย เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทย สามารถอธิบายได้จากจำนวนผู้ติดเชื้อ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าคุณเชื่อในโฆษณาชวนเชื่อนี้ คุณก็จะเชื่อทุกอย่างแล้วล่ะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เห็นได้ชัดว่า คุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประเทศไทย และไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน ผมไปที่นั่นมา 18 ครั้งแล้ว เพราะต้องติดต่อกับครอบครัว รายงานนี้ถือว่าถูกต้อง 100% ได้โปรดทำตามคำแนะนำของผมด้วยนะ ได้โปรดอย่าก้าวเท้าเข้ามาในประเทศไทย ผู้คนที่ยอดเยี่ยมที่นี่ ไม่ได้ต้องการคนที่โง่เง่าปัญญาอ่อนอย่างคุณไปเยือนประเทศของเขา แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณกำลังสับสนระหว่างประเทศไทยกับประเทศอื่นๆในอาเซียนอยู่หรือเปล่า เวียดนามมีการรณรงค์ด้านสาธารณสุขที่ดีมากโดยชุมชน และเชื่อว่าพวกเขามีจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยมาก หรือแทบจะเป็นศูนย์ จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า คอมเมนต์ขยะ ไปเรียนมาใหม่นะ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนต์นี้ว่า คอมเมนต์ของคุณมันช่างโง่เขลาและน่าละอาย จากนั้นก็มีท่านเข้ามาปิดท้ายว่า โฆษณาชวนเชื่อเรื่องอะไรเหรอ ชาวต่างชาติท่านต่อมามีมุมมองว่า ตัวเลขเมื่อวานนี้ในประเทศไทย อัปเดตเกี่ยวกับโควิด-19 ในประเทศไทยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด 3,151 คน บวกเพิ่ม 3 คน รักษาหายแล้ว 3,022 คน บวกเพิ่ม 4 คน ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 71 คน และเสียชีวิต 58 คน ไม่มีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 3 คน เป็นคนไทยที่เดินทางมาจากประเทศอินเดีย และกักตัวอยู่ใน state quarantine ไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศมาเป็นเวลา 28 วันแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทยกับภรรยาของผมเป็นเวลาหลายปีแล้ว พวกเขามีการรับมือกับการระบาดได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด จนทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 ลดลง มีแอปไทยชนะให้สแกน QR Code เพื่อเช็คอิน มีการตรวจวัดอุณหภูมิอยู่ทุกที่ รวมไปถึงการสวมหน้ากากและเจลแอลกอฮอล์ รู้สึกเศร้ามากที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับไวรัสอย่างจริงจัง ขอให้ทุกคนอยู่อย่างปลอดภัยนะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาติจากเพจ National Geographic กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า คู่มั่นและครอบครัวของฉันทุกคนอาศัยอยู่ที่นั่น และมันเป็นจริง 100% พวกเขาจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมมาก มุมมองท่านต่อมาครับ ความร่วมมือของทุกคนในชาติ คืออาวุธที่ใช้ในการปกป้อง ได้โปรดให้ความใส่ใจด้วยนะ ชาวอเมริกัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า คนไทยเชื่อมั่นในรัฐบาลของพวกเขา ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การมีชีวิตอยู่รอดคือสิ่งที่ฉลาดที่สุด สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นใน USA มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ว้าว ประชาชนให้ความร่วมมือ มันช่างเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมอาศัยอยู่ที่นั่นมาเป็นเวลา 20 ปี ได้เรียนรู้และเห็นว่า คนไทยเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ไม่ค่อยเข้มงวด เมื่อพูดถึงเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง เข้มงวดกวดขัน ในช่วงเวลาฉุกเฉินหรือจำเป็นเร่งด่วน ในภาษาไทยเรียกว่าไม่เป็นไร มันจึงทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น และค่อนข้างแปลกใจอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้ามันคือเรื่องจริง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผมเคยเห็นบทความที่เผยแพร่ ระบุว่าการระบาดอาจจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในประเทศจีน ในช่วงเดือนกันยายนหรือตุลาคม ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ประเทศในเอเชียก็ไม่ได้จัดการกับไวรัสนี้ได้ดีกว่า และด้วยความใกล้ชิดและมีความสัมพันธ์กับประเทศจีน พวกเขาจะเป็นประเทศแรกที่ติดเชื้อ ก่อนที่พวกเขาจะตระหนักได้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อคลื่นระลอกแรกสิ้นสุดลง บางทีความร้อนและความชื้น ก็อาจจะช่วยจำกัดการแพร่ระบาดได้นะ เรื่องนี้มันเป็นไปได้หรือไม่ มันเป็นไปได้ว่าประเทศในเอเชียมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสประเภทนี้ดีกว่า มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเราไม่มีแบบนี้ในอเมริกา หลายคนกลัวว่าพวกเขาจะถูกละเมิดสิทธิ์ พวกเราต้องพยายามที่จะช่วยเหลือกันเองเพื่อไม่ให้ติดโรค ฉันไม่มีอะไรจะพูด คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 14 ปีแล้ว พวกเราถูกล็อกดาวน์อย่างสิ้นเชิง และต้องปฏิบัติตามประกาศเคอร์ฟิว การสวมหน้ากากเป็นสิ่งที่ต้องทำเมื่อเข้าไปยังร้านค้า หรือสถานที่สาธารณะ เป็นเวลา 28 วันแล้ว ที่ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่ภายในประเทศ มีเพียงคนไทยที่ถูกส่งตัวกลับมาจากต่างประเทศเท่านั้น ยอดเยี่ยมมากประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รักประเทศไทย ขอแสดงความยินดีที่สามารถรับมือได้อย่างยอดเยี่ยม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ความมีวินัย แสดงให้เห็นแล้วว่าควรสวมหน้ากาก คอมเมนต์ท่านมาครับ เก่งมากเลยคนไทย ทำให้การจัดการกับไวรัสของรัฐบาลของพวกเราถึงกับอายไปเลย ตอนนี้ยอดทะลุ 40,000 กว่าคนไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ชาวเอเชียเข้าใจว่า ถ้าหากมันดีต่อสังคม ก็หมายความว่ามันจะดีต่อตัวเองด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ เยี่ยมมากเลยคนไทย ถ้าพวกเราให้ความร่วมมือแบบนั้น และรัฐบาลของพวกเรามีการจัดการได้อย่างเหมาะสม พวกเราคงจะไม่มีผู้ติดเชื้อถึง 30,000 กว่ารายหรอก พวกเรารู้สึกสิ้นหวัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แย่มากที่ชาวอเมริกาเหนือไม่ฉลาดพอที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ น่าเศร้าที่การให้ความร่วมมือไม่ใช่วัฒนธรรมของพวกเราในอเมริกา ชาวต่างชาติท่านต่อมามีมุมมองว่า 90% ทำได้ดีกว่าอเมริกา คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเขาไม่ได้มีการทดสอบหาเชื้อเลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่มีอยู่ในประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณมีคำว่าเราอยู่ในความคิด ไม่ใช่มีแค่คำว่าฉันอยู่ในความคิด มุมมองท่านต่อมาครับ ความร่วมมือ คือแนวคิดที่อยู่เหนือความเข้าใจที่จำกัดของชาวอเมริกันส่วนใหญ่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเขาไม่ไว้ใจประเทศจีน ประเทศจีนได้กล่าวว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร มันอยู่ภายใต้ความควบคุมแล้ว แล้วคุณล่ะ เชื่อมั่นในรัฐบาลจีนหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แท้จริงแล้ว การประนีประนอมและการให้ความร่วมมือ คือคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในชุมชน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผมเชื่อว่า อุณหภูมิที่ร้อนระอุของประเทศไทย ก็พอที่จะช่วยควบคุมไวรัสเอาไว้ได้บ้าง คอมเมนต์ท่านมาครับ วัฒนธรรมการปฏิบัติตามกฎหมายของพลเมืองไม่เหมือนกับโลกตะวันตก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันขอแท็กให้ประธานาธิบดีในประเทศของฉันได้ไหม มุมมองท่านต่อมาครับ เยี่ยมมากไทยแลนด์ ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า กุญแจสำคัญคือประชาชน ยอดเยี่ยมไปเลยไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความร่วมมือ คือสิ่งที่ห่างไกลจากชาวอเมริกันโดยสิ้นเชิง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทำไมอเมริกาถึงได้น่ากลัว ไม่มีคำตอบจากรัฐบาลกลาง และความคิดที่ว่าฉันไม่ใช่เรา พวกเราคงต้องอยู่กับมันไปอีกนานจนเจ็บป่วยและเสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง เป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมมั่นใจว่า มีหลายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบที่เข้มงวดของรัฐบาลไทย ในสหรัฐอเมริกา ทั้งสื่อและประชาชนสามารถวิจารณ์รัฐบาลและนโยบายได้ แต่คุณไม่สามารถทำได้ในประเทศไทย ผู้คนจำนวนมากถูกจับในประเทศไทยเมื่อพูดเกี่ยวกับการแพร่ระบาด นอกจากนี้ คุณยังต้องคำนึงถึงด้วยว่า ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะเปิดใจยอมรับได้กับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่แท้จริง รัฐบาลต้องควบคุมในเรื่องของเศรษฐกิจ ดังนั้นพวกเขาจึงระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับข่าวการแพร่ระบาด ไม่ได้บอกว่านี่คือเหตุผล 100% แต่คุณไม่สามารถนำสองประเด็นมาเปรียบเทียบกันได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า คุณจะไม่ได้เห็นสิ่งนี้ในอเมริกา ไม่เคยได้ยินเรื่องของความร่วมมือเลยสำหรับที่นี่ มุมมองท่านต่อมาครับ รู้สึกทึ่งกับสิ่งที่เรียบง่ายที่พวกเขาสามารถทำได้ อย่างเช่น การให้ความร่วมมือ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า รัฐบาลไทยและคนไทยกำลังพูดกันว่าไม่มีโคโรนาไวรัสแล้ว เพื่อที่จะช่วยรักษาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของพวกเขา ประเทศไทยจะล่มจมลงสู่ขุมนรก ถ้าหากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของพวกเขาล่มสลาย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โชคไม่ดีเลย ที่คนอเมริกาและแคนาดาไม่ยอมปฏิบัติตามกฎหมาย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เยี่ยมมากเลยประเทศไทย ที่พวกคุณยอมเชื่อฟังและปฏิบัติตามผู้นำเพื่อประโยชน์ของพลเมืองไทยทุกคน คอมเมนต์ท่านมาครับ ระเบียบวินัยทำให้เกิดผลลัพธ์ในเชิงบวก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีอิสรภาพ 100% เหมือนกับพวกเราใน USA นะ ผมคิดว่ารัฐบาลจำเป็นต้องเข้มงวดกว่านี้ อิสรภาพมันก็ดีนะ แต่มันก็ทำให้ผู้คนละเมิดกฎหมายได้ และมุมมองของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายกล่าวว่า พวกเขาไม่มีรัฐธรรมนูญ และยังคงปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ อย่าบอกฉันนะว่า ประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการ สามารถต่อสู้กับไวรัสได้ดีเพียงใด นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวต่างชาติ หลังประเทศไทยยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวเนื่องจากสามารถควบคุมไวรัสได้แล้ว หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ